ที่บอกว่าแทนที่ฝากของมาส่งครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณแดนอน
ครับ พี่พอดีเอาเอาพัสดุมาส่งครับ
พัสดุมาส่ง
ครับผม
เป็นอย่างครับพัสดุ
บ่รู้คือกันพี่ แต่อยู่อยู่บ่พี่ เดี๋ยวผมใกล้สิฮอดแล้วครับ
อายุนั่นแหละหน้าทางพยาบาลนะครับทางพยาบาลร้านค้านั่นนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวทางใดผมฮอดผมโทรหาอีกเที่ยนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะครับได้เสียเงินเนี่ยบ่เนี่ย
บ่บ่ครับบ่ได้เสียเงินครับอ้าย
อ่าครับผม
อ่า Happy Birthday ครับ สุขสันต์วันเกิดครับผม รับพัสดุของขวัญครับผม
ขับรถข้ามข้ามยังไง